คลอดแล้วจ้า เปิดสี่คุณแม่ดาราคนดังในวงการบันเทิงไทย ที่ได้ให้กำเนิดลูกสาวลูกชายกันมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยในช่วงเดือนพฤศจิกายน เรียกได้ว่าน่ารักน่าชังกันเป็นอย่างมาก จะมีใครบ้างไปชมกันเลยจ้า จุ๋ยวรัทยาคลอดแล้วเรียบร้อยจ้าสำหรับคู่รักอย่างคุณแม่จุ๋ยวรัทยา นางเอกสาวและผู้จัดละครชื่อดัง ที่ได้มีสามีอย่างดีเจพุฒพุฒิชัย หลังจากที่ทั้งสองได้แต่งงานด้วยกันมานานก็ยากที่จะมีเบบีน้อย แม้หลายๆคนจะอวยพรมาตลอดในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา แต่ต่อมากลางปี หกห้า ทั้งสองก็ได้ออกมาประกาศข่าวดี ว่าได้มีลูกคนแรกแล้วเป็นที่เรียบร้อย ในที่สุดก็ทำสำเร็จเป็นของขวัญที่ดีที่สุด ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนช่วงเช้าวันนี้ทั้งสองก็ได้ออกมาแจ้งข่าวดีว่าคุณแม่จุ๋ยนั้นได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรกแล้วเป็นที่เรียบร้อย ลงรูปสุดอบอุ่นพร้อมข้อความระบุว่าสวัสดีครับ ผมชื่อน้องพีเจ เด็กชายพิศราพงษ์เกษตรศิลป์ ลุงพ่อพุธกับแม่จุ๋ยนะครับ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาครับ มาด้วยเสียงร้องที่กังวาน น้ำหนัก สามจุดหนึ่งสี่ห้า กิโลกรัม แข็งแรงสมบูรณ์ดี ผมคิ้วดกดำมาเลยครับ ฝากพี่ๆที่ผ่านมาเจอรูปผม รัก เอ็นดู เมตตาผมด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นภาพที่ดูแลอบอุ่นหัวใจกันมากเลยจริงๆ เพราะทั้งสองคนนั้นกว่าจะมีลูกคนแรกได้ ฝ่าฟันอุปสรรคและเสียงน้ำตามาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน กว่าจะสมหวังมีพีเจน้อยวันนี้ได้ไม่ง่ายเลยทีเดียว ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันด้วยจ้า บุ๋มปนัดดาทำเอาเป็นที่ฮือฮากันสนั่นเมื่อพิธีกรคนดังอย่างแม่บุ๋มปนัดดาได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าได้ให้กำเนิดลูกคนที่สองแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็ทำเอาเป็นที่ฮือฮากันหนักมากเพราะหลายๆคนต่างคิดว่าแม่บุ๋มนั้นปิดข่าวเรื่องการตั้งครรภ์เอาไว้เงียบๆแต่เรื่องนี้ทางแม่บุ๋มเองก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่ได้ปิดข่าวแต่อย่างใดเพียงแค่อยากให้มั่นใจว่าลูกสมบูรณ์แล้วเท่านั้นเองโดยวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเธอก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าได้ให้กำเนิดลูกชายอย่างน้องอเล็กเด็กชายอนันต์อนันทวันแล้วเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับโพสต์ภาพสุดอบอุ่นในห้องคลอดกับสามีอย่างก๊อตอาทิตย์ซึ่งน้องอเล็กนั้นก็ได้ออกมาลืมตาดูโลกในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีทางนี้เธอยังบอกด้วยว่ารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเพราะห่างการคลอดลูกมาแล้ว สิบหก ปีเลยตื่นเต้นไปหมดขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ลูกสองด้วยจ้า ณัฐจุฑารัตน์สิ้นสุดการรอคอยแล้วจ้าสำหรับสาวณัฐจุฑารัตน์ภรรยาคนสวยสุดแซ่บของนักร้องชื่อดังอย่างโชครถแห่หรือโชคโชคมงคลล่าสุดวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาสาวณัฐก็ได้ให้กำเนิดลูกชายอย่างน้องชนนเด็กชายชัชนนท์สินชื่นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเรียกได้ว่าน่ารักน่าชังเป็นอย่างมากทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ฝ้ายนิชานันท์ทำเอาเพื่อนพี่น้องและแฟนๆแห่เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมายหลังจากนักแสดงสาวฝ้ายนิชานันท์ได้เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่มนอกวงการอย่างหนุ่มวยูนเมื่อเดือนมิถุนายนปี หกห้า ไปนั้นก่อนจะออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกและจัดงานปาร์ตี้ไปล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเจ้าตัวก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวอย่างน้องยูนิลืมตาดูโลกที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวสุดอบอุ่นพร้อมแคปชั่นระบุว่าสวัสดีค่ะหนูชื่อยูนิเป็นลูกสาวของป๊าป๊ายูนกับหม่ามีฝ้ายชื่อของหนูมาจากชื่อพ่อและชื่อแม่รวมกันป๊าป๊าวยูนหม่ามีนิชานันก็เลยเป็นน้องยูนิแปลว่ารวมกันเป็นหนึ่งบอกเลยว่าลูกสาวบ้านนี้น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยทีเดียว